บริษัทอมิโก้สตูดิโอจำกัดภูมิใจเสนอ Hunter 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 ให้เสียงภาษาไทย
อืม อืม อืม
แม่คะ เป็นอะไรไปเหรอ
เปล่าหรอกก็สองคนนั่นน่ะ
เออ
ไอ้ที่เขาปล่อยออกมานี่มันคืออะไรกันนะ
สงสัยว่ามันคงเป็นอะไรบางอย่างที่พวกเราไม่รู้ละมั้งคะ
ก็คิดอยู่ว่าเขาเปลี่ยนไปจากตอนที่ก่อนออกจากเกาะ เขาโตขึ้นเยอะจริง
จริงด้วยค่ะ เอาละค่ะ คุณแม่คะ เราต้องไปเตรียมเปิดร้านแล้วล่ะค่ะ
ๆนั่นสินะ ตอน พ่อ ความลับ คำสารภาพ
ทั้งสองคนกินข้าวได้แล้วจ้า
ครับ
โถเอ้ยเอาแต่ขานรับแล้วทำไมไม่มาล่ะจ๊ะกอนคิรัว รีบไปกินข้าวได้แล้วนะเอออ้าว ยังวุ่นอยู่กับไอ้นี่ไม่เลิกเลยอะทำอะไรกันนะ
รวบรวมข้อมูลอยู่ฮะ
สืบหาเรื่องพ่อเขานะครับ
ฮะ
เป็นการบ้านในช่วงที่อยู่ที่นี่ ผมเป็นผู้ช่วย มีเครื่องนี้เป็นตัวประสานงาน
นี่เป็นงานแรกของผมในฐานะฮันเตอร์ฮะ นี่ขอติดเพจดิจิตอลไว้แบบนี้ได้ไหมฮะเนี่ย
เออ
ฟังอยู่หรือเปล่าฮะคุณมิโตะ
ไม่ได้ฟังนะจ๊ะ
เจอ
ทำหูทวนลมมาสิ
ใช่แล้วล่ะเพราะหูทวนลมก็เลยไม่ทันฟังอ่ะ
พูดจริงเหรอ
พูดจริงๆนะ
ว่าแต่ว่าคุณมิโตะฮะ
ฮะ มีอะไรเหรอฮะ
มีอะไรเหรอฮะ
เออเออ คนที่หูทวนลมกับพวกนายนั่นแหละ ฉันเรียกให้พวกนายไปกินข้าวหรือเปล่าแบบนี้แสดงว่าชอบไปใช้กำลังใช่ไหมะฮะ ผมอิ่มแล้วล่ะครับ
ผมอิ่มแล้วล่ะฮะ
จ้าอิ่มแล้วใช่ไหมะ
ถ้างั้นฉันไปดูต่อกันแล้วกันนะ
อืมเดี๋ยวฉันเก็บโต๊ะเอง
ไม่ได้ต้องช่วยกันทั้งสองคนน่ะคืนนี้พอก่อนนะไว้พรุ่งนี้ก็ทำต่อแล้วกันอ๋อ
เออ หา
งานละเอียดอ่อนจะเป็นต้องอาศัยสมาธินะจ๊ะ อย่าหักโหมทำตอนกลางคืนเลยตื่นขึ้นมาตอนเช้าจะดีกว่านะจ๊ะ เพจดิจิตอลน่ะมันไม่หนีไปไหนหรอกนะ
แต่ทำกลางคืนมันเงียบกว่าเยอะเลยเอาเหอะกลัวคุณมิโตะจะหน้าย่นกว่านี้ยอมทำตามก็ได้เขายิ่งว่าผู้หญิงแก่เร็วอยู่ด้วยนะ
คิรัว
งั้นผมไปจัดที่นอนก่อนนะครับ
หืมโถ่เอ้ยเด็กคนนี้เหลือเกินจริงๆอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเถอะนะไม่ต้องมานับแล้วนะ
เอาละฮึบอ่า
คิรุคุงเนี่ยเขาเป็นคนตลกดีนะจ๊ะ แต่ว่าแบบนี้พ่อแม่เขาไม่ห่วงเหรอจ๊ะ
ก็คงห่วงอะฮะแต่ว่าทุกคนในบ้านคีรัวน่ะเขาเชื่อใจคีรัวกันทั้งนั้นแหละฮะไม่ต้องห่วงแล้วครับ
เหรอ นี่
มีอะไรฮะ
จะอยู่ที่นี่กันถึงเมื่อไหร่เหรอ
อืมก็คงอีกประมาณเดือนนึง
แล้วจากนั้นก็จะไปตามหาจินใช่ไหมจ๊ะ
อืม หืม นี่อะไรฮะ
ของที่จินทิ้งเอาไว้ให้เนี่ย เขาบอกว่าถ้าเธอได้เป็นฮันเตอร์เมื่อไหร่ให้เอากล่องให้เธอ
พ่อเหรอฮะ ฝากไอ้นี่ให้ผมเหรอ
เดี๋ยวน้าจะเล่าให้เธอฟังนะจ๊ะ เรื่องที่น้ารู้เกี่ยวกับจินทั้งหมดเลย
เอ่อไปออกนะครับราตรีสวัสดิ์
แล้วเชิญใหม่นะคะ
ความทรงจำที่เก่าที่สุด ก็คือภาพด้านหลังของจินตนาการ น้ามักจะคอยวิ่งตามหลังจินอยู่เสมอเลย ตอนนั้นก็ประมาณสามขวบ มานึกดูตอนนี้ก็เหมือนกับน้าจะเฝ้ามองแต่ด้านหลังของเขาอยู่ตลอด ตอนที่จินไปเข้าสอบฮันเตอร์ก็อายุสิบสองเท่ากับเธอนี่แหละจ้ะ ตอนนั้นน่ะ เป็นฤดูใบไม้ร่วง
ฮันเตอร์เหรอ
ใช่
แปลว่าจะไปจากที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมอะ นี่ทำไมล่ะ
เพราะสิ่งที่ฉันอยากได้
สิ่งที่อยากได้งั้นเหรอ
อืม
สิ่งที่อยากได้คืออะไรอะ นี่ นี่ เดี๋ยวก่อนสิ
สิ่งที่อยากได้อะฮะ นี่คุณมิโตะฮะ พ่อเขาอยากได้อะไรเหรอฮะ
น้าก็ถามเขาไม่รู้กี่ครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรเลยอะ
ฮะ
แล้วเราก็มีปากเสียงกันใหญ่เลย
ที่จริงเธอนั่นแหละเป็นคนตวาดใส่เขาฝ่ายเดียวอะ และสุดท้ายเขาก็ไม่ตอบโต้อะไรเลย
อืม
อืม
ยังไงก็เถอะตั้งแต่นั้นเราก็ไม่ได้เจอกันอีก จินก็ออกจากเกาะนี้ไป และตอนที่เขากลับมาก็หลังจากนั้นอีกสิบปี รูปถ่ายที่ติดเอาไว้ที่ร้านน่ะก็คือรูปเมื่อตอนนั้นตอนที่เขาแต่งงานกับพี่สาว แต่ว่าเขาก็ไม่ได้จมปลักอยู่ที่นี่หรอกนะ เขาเอาแต่แวบไปโน่นมานี่ หายหน้าไปไม่กลับมาไม่รู้ตั้งกี่เดือน
และตอนที่จินจากไปครั้งสุดท้ายก็คือหลังจากที่เพิ่งจะเสร็จงานศพไม่นาน งานศพแล้วฮะ
ก็ของแม่เธอไงล่ะ
จินอุ้มเธอที่ตอนนั้นยังแบเบาะและก็เดินเข้ามาหายาย บางทีผมอาจกลับมาไม่ได้ต้องฝากดูแลเด็กคนนี้ด้วย และก็ขอให้เราอย่าถามเหตุผล ยายเองก็ตกปากรับคำไปเรียบร้อยว่าได้สิ
นายจะบ้าหรือยังไงอะ
มิโตะก็ตวาดจินซะลั่น
แม่คะ
ตอนนั้นยายยังกลัวว่าคนอื่นเขาจะได้ยินกันทั่วเกาะ <laughs> แต่จินก็จากไปโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ แต่ว่ายายเนี่ยตะโกนลั่นบอกจินว่าอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก แล้วก็ร้องไห้ซะลั่นเลย
โถเอ้ยเลิกพูดเรื่องนั้นเถอะค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะเพราะว่าพี่เพิ่งตายใหม่ๆหนูทำไปก็ตามสามัญสำนึกอะ
แต่จะยังไงก็เถอะนะ
อ่าน้ำเดือดแล้วล่ะค่ะคุณแม่
อาจารย์จ้าจ้า
ยังไงก็เถอะนะตอนนั้นน่ะน้าคิดว่าปล่อยให้คนพรรค์นั้นดูแลกรไม่ได้หลังจากนั้นนะก็เลยทำเรื่องขอสิทธิ์เลี้ยงดูกรยังไงล่ะจ๊ะ
อืม
ผลสุดท้ายหมอนั่นก็สนแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างเดียวอะ คนอื่นจะเป็นยังไงเขาก็ไม่สนหรอกนะ สรุปว่าเขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
นั่นน่ะสินะ
ใช่แล้วค่ะ
จินเองเขาก็มีบางอย่างที่ทำไม่ใช่เขาก็คงไม่มีใครทำได้หรอก ยายน่ะรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ สิ่งที่ต้องการเหรอฮะ
เออ
เธอก็มีเหมือนกันงั้นเหรอเออเออคือ
ก่อนไม่ยอมบอกเหมือนกันใช่ไหมะ
เออ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฮะผมยังไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้น ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะผมก็เลยตั้งใจว่าจะท่องเที่ยวไปกับคีรัวนะฮะ แล้วก็ไม่แน่ว่าในระหว่างการเดินทางอ่ะผมอาจจะได้เจอสิ่งที่อยากทำก็ได้นะ เพราะการสอบฮันเตอร์ทำให้ผมได้เจอกับคีรัว ทำให้ผมได้เจอกับโลกที่ไม่เคยได้รู้จักมาก่อนเลย ผมยังอยากจะรู้เรื่องราวอะไรๆอีกมากเลยแล้วก็อยากจะลองทำดูฮะ ก่อน เธอในสมกับเป็นลูกของจินจริงๆนะ
ยังไงก็เถอะ นี่ก็คือสิ่งที่จินทิ้งเอาไว้ให้ตั้งแต่เมื่อตอนนั้น
กล่องใบเนี้ยมิโตะเอาไปโยนทิ้งไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้ว
เออ ก็เพราะว่าโยนทิ้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็มีคนเก็บมากลับไว้ที่เดิมตลอดนี่ค่ะ
<laughs> ถ้าอยากจะทิ้งจริงๆอ่ะคงไม่ทิ้งที่ที่คนอื่นจะเจอได้ง่ายๆหรอกนะ
อืม อืม
เฮ้ย
มันก็ถูกแล้วล่ะนะ ใช่แล้วล่ะ รู้ก็เหมือนไม่รู้อะ หมอนั่นไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ที่นี่เลย ก็มีกล่องนั่น แล้วก็เธอเท่านั้นเอง
อืม จินเหรอ
อ๋อ
หืม จิน จิน อืม แบบนี้ก็ดีแล้ว เรียกแบบนี้ดีกว่านะฮะ คุณมิโตะฮะเล่าให้ฟังอีกสิ เรื่องสมัยที่จินเป็นเด็กนะฮะ
โอ้
อืม <laughs> ผมเรียกแบบนี้มันแปลกใช่ไหม แต่ผมว่าเรียกชื่อเฉยๆมันคล่องปากกว่านะฮะ
อืม ไม่หรอกจ้ะไม่ใช่อย่างนั้นนะ อยากจะฟังเรื่องของจินตอนเด็กๆใช่ไหมะ
อืม
นั่นน่ะสินะ ฉันน่ะอุตส่าห์ช่วยเป็นเพื่อนเล่นกับเขา แต่เขาน่ะชอบหายไปคนเดียวประจำอะ
นั่นก็เพราะเธอน่ะชอบหลงทางอยู่เรื่อยเลยนี่นา
โถ่เอ้ยแม่คะก็จำแต่เรื่องพันนั้นน่ะนะ
ก็ยายเนี่ยนะ ตามจินขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไม่กลับลงมา พอทุกคนรู้ว่าจินกลับมาคนเดียว คนทั้งหมู่บ้านก็ตกอกตกใจ แล้วก็ออกตามหากันใหญ่ ทุกคนในหมู่บ้านออกไปช่วยกันตามหา แต่ว่าจินจะต้องเป็นคนเจอก่อนทุกทีเลย ไม่ว่ามิโตะจะไปซ่อนอยู่ที่ไหน เพราะเป็นแบบนั้นตลอด เลยมีคนหาว่าสองคนนี้แอบเตรียมกันเพื่อหลอกชาวบ้านหรือเปล่า
ฮะ หนูไม่เคยได้ยินเลยนะคะ ใครจะไปทำบ้าๆแบบนั้นได้ล่ะ
ก็ลูกนะชอบไปซ่อนในที่ที่หายากทุกครั้งเลยนี่นะ ทำอย่างกับเล่นซ่อนแอบไปได้นี่
อย่างนั้นเหรอคะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ และมิโตะกับจินก็เคยไปนั่งเรือเล่นด้วยกัน อืม ตอนแรกจินนะนะ บอกว่าวันนี้ท้องฟ้าดูแปลกๆ แต่ว่าเด็กบางคนก็ดื้อรั้นเตือนอะไรก็ไม่เคยฟังเลย
โอ้ยมีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย
ลูกของที่สามมักจะดื้ออย่างที่เขาว่าไงฮะ
ว่ายังไงนะ
แล้วยังไงต่อล่ะฮะ และสุดท้ายก็ถูกคลื่นพัดออกไปกลางทะเล ไปติดเกาะร้างด้วย
มิโตะ ฮะ เป็นอย่างนั้นจริงๆสินะ เนอะ จิน
งั้นเหรอ ได้แค่ฟังจากปากคุณมิโตะแต่ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ไหนเหรอ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเบาะแสก็มีแค่กล่องแปลกๆใบนั้นนะนะ
อ๋อแต่ว่าฉันก็ดีใจที่ได้ฟังเรื่องจินตั้งหลายเรื่องอะนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนยอมเล่าให้ฉันฟังอะ
จินเหรอช่างเหอะแล้วเป็นไงอ่ะ
อะไรเหรอ
ก็ถามเรื่องกล่องนั่นน่ะ
จากนั้นพอฉันตั้งใจจะถือกลับไปที่ห้องอะคุณมิโตะก็บอกว่าคืนนี้เข้านอนได้แล้ว แล้วก็เก็บไปอะ
โถ่ยคุณมิโตะนี่งกไม่เข้าเรื่องเลย กล่องนั่นน่ะเขาทิ้งไว้ให้นายไม่ใช่เหรองั้นมันก็เป็นของนายเลย
นั่นสินะ ฉันรู้สึกว่า
หืม
ไม่รู้ทำไมอ่ะ จากที่ได้เห็นคุณมิโตะเมื่อคืนเนี่ย ฉันว่ากล่องนั้นอ่ะ มันเหมือนมีความสำคัญต่อคุณมิโตะอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นอ่ะ ฉันจะรอจนกว่าคุณมิโตะน่ะจะยอมยกให้ฉัน เอาละไปกินข้าวกันเถอะ
เฮ้ยฉันเองก็อยากรู้เรื่องคุณมิโตะสมัยเด็กๆเหมือนกันน่ะแหละ
ตลกมากเลยอ่ะ เออฮะ
มีอะไรเหรอ
คิรัว ดูนั่นสิ
กล่องนี่นะ
เออเออเดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งไปสิ เออ เออ อืมอ๋อ อ๋อ เจอแล้วล่ะ มิโตะ เจอแล้วนะ ไป กลับบ้านกันเถอะ
อืม
เนี่ยเหรอ กล่องที่ว่า
อืม
เอ๊ะแล้วจะเปิดมันได้ยังไงอะฮะ
หืม
มันไม่มีฝาเปิดอะ
โอ้จริงด้วยแฮะ
งั้นคงต้องออกแรงหน่อยอะมั้ง
อืม ได้สิ
เฮ้ย
อืม
เจ้ยไม่ได้ผลฮะไม่ใช่กล่องธรรมดาแน่เลยถ้าเป็นกล่องเหล็กแล้วก็ใช้ความร้อนหลอมให้มันเปิดออกได้อะนะ
อ๋อขนาดแรงดีๆอย่างคิรัวยังเปิดไม่ได้อีกอะ
เราไม่รู้อะไรอยู่ในนี้จะทุบให้แบนก็ไม่ได้ซะด้วยเด้
อืม
ไม่เห็นมีเสียงเลย
อืม
ว่าเป็น hunter ก่อนงั้นเหรอ อะ
อืม
เออรู้แล้วต้องเป็นนี่แน่ๆเลยเรายังไม่ได้ล้อไอ้นี่เลยนี่
ฮะ
พอเป็น hunter แล้วมีสิ่งหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อก่อนใช่ไหม
อ๋อจริงสิ hunter card ไง เอ๊ะแต่ว่า ไม่เห็นมีที่เสียบเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
เน้นตั้งหากแล้วเน้นน่ะ
อ๋อ อ๋ออืม อืม เออฮะ
ฮะ
อ๋อ เฮ้ย
เจ๋ย
ในกล่องใบเนี้ย
มีอีกกล่องนึง เป็นแท่งเหล็กธรรมดา ไม่มีรอยต่อเลยสักนิดนึง หืม ก่อนเคยเห็นไอ้นี่หรือเปล่าอะฮะ
อืม สัญลักษณ์นี้เหรอ
อืม
จริงสิ ได้สัญญาที่คุณวิงผูกให้อ่ะก็มีสัญลักษณ์แบบนี้ติดอยู่เหมือนกันนะ
อ๋ออ๋อที่เขาบอกว่าจะทำให้ขาดได้ด้วยเน้นใช่ไหมะถ้าอย่างนั้น ไอ้ลวดลายเนี่ยมันก็คงมีพลังคล้ายๆกับเน้นเหมือนกันนะสิ
อืม
ว่าไงคิดว่าเปิดได้มะ
เอออ่ะเจอที่เสียบแล้ว เอาแล้วนะ
ฮะบิงโก่
ฮ่าฮา ฮะ
ฮะ
มีแหวนแล้วก็เทปงั้นเหรอ
รอมการ์ดเหรอ ดูสิในแหวนเนี่ยมีสัญลักษณ์แบบเดียวกันด้วยฉันว่านายอย่าเพิ่งเอามาใส่ดีกว่านะ
แปลว่านายกลัวว่าจินจะทำอะไรฉันงั้นสิ
มันก็ไม่แน่หรอกนะ
เอองั้นเริ่มแรกเรามาฟังเทปก่อนดีมะ
เอางั้นก็ได้นะ เอออัดก๊อปปี้ไว้ด้วยอะ
ฮะ
ก็เผื่อไว้ไง
ไงก่อน ในที่สุดลูกก็ได้เป็น hunter แล้วสินะ พ่อมีอะไรอยากจะถามหน่อย ลูกต้องการเจอพ่อหรือเปล่า ถ้าลูกอยากเจอก็จงฟังต่อไป ถ้าไม่นึกอยากจะเจอ ก็กดปุ่มหยุดเทปซะ ตอบว่า yes งั้นเหรอ ถ้างั้นจะขอถามอีกครั้ง เตรียมใจเอาไว้แล้วใช่ไหม ถ้ารู้สึกว่ามีโอกาสก็อยากจะเจอ จงหยุดเทปซะ แต่ตรงนี้ดีกว่า ให้เวลาหนึ่งนาที
เอาไงดีอะ ไงตัดสินใจได้ยัง
อืม
ต่อกลับไปซักใหม่อีกแล้วนะ
อยากเจอพ่อมากขนาดนั้นเชียวเหรอ แต่พ่อไม่อยากจะเจอแกหรอกนะ เขาบอกตามตรง พ่อไม่รู้ว่าจะทำหน้ายังไงเวลาเจอแก ก็เพราะว่าพ่อละเลยหน้าที่ของพ่อที่ต้องปฏิบัติต่อแกยังไงล่ะ พ่อก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นักหรอก พวกฮันเตอร์น่ะเป็นพวกเอาแต่ใจ ทำเพื่อจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเรื่องอื่นน่ะยอมทิ้งหมด แล้วก็ไม่ยอมสนใจต่อความรู้สึกของคนรอบข้าง ตั้งแต่ตอนที่พ่ออัดเทปม้วนนี้ไว้จนถึงวันที่ลูกได้มานั่งฟัง มันคงจะใช้เวลาอย่างน้อยเป็นสิบปีแน่นอน แต่ว่าในช่วงเวลานั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือพ่อก็คือตัวพ่อไงล่ะ ไป เพราะฉะนั้นตอนนี้พ่อก็คงทำอะไรบ้าๆอยู่ที่ไหนสักแห่ง ถ้าอยากจะเจอให้ได้ก็ตามหาพ่อให้พบกันแล้วกัน แต่ว่าเมื่อกี้พ่อบอกไปแล้ว พ่อไม่อยากเจอหน้าแกหรอก ถ้ารู้ว่าแกจะเข้ามาใกล้พ่อก็จะรีบหนี ไล่ตามพ่อให้ทันกันแล้วกัน ลูกก็เป็นฮันเตอร์นี่
อ๋อสงสัยแบบเนี้ยท่าทางไม่ง่ายซะแล้วล่ะ
อืม อ๋อเดี๋ยวก่อน จินยังอยู่อ่ะเขายังไม่ไป
อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง เทปม้วนนี้มีเสียงของแม่แกอัดเอาไว้ด้วย มันเป็นสิ่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ ถ้าลูกอยากจะฟังก็ฟังต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่แล้วก็
อ๋อ มันจะดีเหรอ
อืม
นายไม่เคยได้ยินเสียงแม่นายไม่ใช่เหรอ
อืมแต่ก็ช่างเหอะ อีกอย่างหนึ่งฉันบอกนายแล้วกัน แม่ของฉันก็คือคุณมิโตะอะ
เอาแล้วนะ อื้อ ฮะ อ่า
คุราปิก้าเกิดเรื่องอะไรงั้นเหรอ มีอะไรที่เราจะช่วยได้หรือเปล่า ติดตามชม Hunter Hunter ในตอนหน้านะครับ รับรองสนุกสนานเหมือนเดิมครับ
Wanna stay, wanna go, do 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 be like I feel. Wanna stay, wanna go, do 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 be like I feel. いいじゃん、ちょっと落ち込んでる僕らがいいじゃん、ちょっと傷ついてる僕らが季節が二人をどんなに変えてしまっても離れ離れにならなけりゃ Alright, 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 alright. 間違い探し夢中になってチワワ行くとこまで行って背中向け合ってるのに本当はギュッてしたい。短すぎるねオレンジ色した夕焼けみたいな優しさを知っているから午後夕焼け月明かりあっという間に Wanna stay, wanna go, do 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 be like I feel. Wanna stay, wanna go, do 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 be like I feel.